สวัสดีค่ะทุกคนพบกับส้มอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะส้มจะมาแชร์เคล็ดลับง่ายๆค่ะ ในการป้องกันหนังตาตกค่ะ ให้ตาของเราเนี่ยดูมีมิติมากขึ้นนะคะ ดูมีความสมดุล ดูมีมิติมากขึ้นว่าตาคุณกำลังจะเริ่มดูตกดูย้อยลงมานะคะ แนะนำเลยค่ะ เคล็ดลับนี้เด็ดมากๆไปดูกันเลยค่ะ
มาเริ่มกันเลยค่ะทุกคน ขั้นตอนแรกนะคะ ใช้นิ้วชี้นะคะ กดเบาๆนะคะ บริเวณเปลือกตานะคะ ก็เราจะเจอกระดูกเบ้าตาของเรานะคะ เน้นย้ำว่าต้องเจอกระดูกเบ้าตานะ เพราะว่าเราจะใช้จุดนี้เป็นจุดโฟกัสในการทำเทคนิคนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ ใช้ปลายนิ้วโป้งของเราวางนิ้วแบบนี้นะคะ จะถนัดมากกว่านะ แล้วก็กดเบาๆค่ะ กดเบาๆค้างไว้ที่หนึ่งประมาณ 3-5 วินาทีนะคะ แล้วก็ขยับไปเรื่อยๆค่ะ ขยับติดไม่ต้องห่างเลยนะคะ เราจะรู้สึกผ่อนคลายมาก ลงน้ำหนักมือเบาๆนะคะ ไม่ต้องกดลงไปแล้วงัดซะจนเต็มที่นะ อาจจะทำให้เกิดการบาดเจ็บได้ ครั้งแรกหรือว่าช่วงแรกๆนะคะ กดเบาๆก่อน มันจะลักษณะคล้ายกับการกดจุดนะคะ ท่านี้จะช่วยในเรื่องของการทำให้เลือดเนี่ยมาหล่อเลี้ยงบริเวณรอบดวงตาได้ดีค่ะ ต่อมา step ที่ 3 เรายังใช้ปลายนิ้วโป้งเหมือนเดิมนะคะ เราจะใช้ปลายนิ้วโป้งกดบริเวณเปลือกตาแล้วลากแนวตรงค่ะ ไล่จากล่างขึ้นด้านบนแบบนี้นะคะ ไปจนถึงแนวคิ้วค่ะ ที่หนึ่งนะคะ กดก็ประมาณ 3-5 ครั้งนะคะ คือเราไล่ไปแบบนี้ที่หนึ่งประมาณ 3-5 ครั้ง แล้วเราค่อยขยับที่ไปนะคะ ให้ทั่วบริเวณนะ ไล่จากหัวตาไปจนถึงหางตาอีกเช่นเดียวกันค่ะ เวลากดยกลากแบบนี้ใช้น้ำหนักมือนะคะ ลงไปสักนิดนึงนะคะ ท่านี้ระหว่างทำนะคะ รู้สึกผ่อนคลายมากๆ อยากหลับมากเลยนะคะทุกคน ท่านี้จะช่วยในเรื่องของการยกหนังตาเราขึ้นไป และทำให้ตาของเราที่มี2ชั้นอยู่แล้วนะคะ ไม่ตกง่าย แล้วก็ดูมี2ชั้นขึ้นมาอีกนะคะใครหางตาตกนะคะ แล้วก็ตาเล็กมากๆ อยากตาดูแบบดูโตขึ้นมาสักนิดนึงนะคะ ให้เน้นบริเวณนี้นะคะ แล้วยกขึ้นไป รวมถึงคนที่มีปัญหาในเรื่องตีนกาด้วยนะคะทุกคน ที่หนึ่งอ่ะ สักประมาณ 10-15 ครั้งที่เดิม แล้วทำยกขึ้นไปตรงๆแบบนี้เลยนะคะ ถ้าหากสังเกตดีๆนะคะ ตรงบริเวณชั้นตานะคะ ด้านที่ทำแล้วดูมันดูชัดขึ้น แล้วก็ดูแบบว่าตาโตขึ้นสักนิดนึง แต่จริงๆแล้วความรู้สึกที่ทำไปแล้วอะค่ะ รู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็รู้สึกว่าตาเนี่ยกระชับมากๆเลยค่ะ อันนี้นะคะทำอีกด้านหนึ่งด้วย step ไล่แบบเดียวกัน แล้วก็ทำเป็น step by step เหมือนกันค่ะ เทคนิคนี้สามารถทำได้ทุกวันนะคะ แนะนำทำก่อนนอนค่ะ จะฟินมากๆเลย ใครรู้สึกว่าเวลาทำข้างเดียวแล้วมันช้านะคะ ก็แนะนำให้ทำสองข้างแบบนี้พร้อมกันเลยก็ได้ แต่อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ เวลาเราทำสองข้างพร้อมกัน น้ำหนักมือและการวางมือนะคะ มันจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ค่ะ ต่อมาเรามาถึงท่าสุดท้ายนะคะ วางนิ้วโป้งแบบนี้เลยนะคะ หมุนค่ะ คลึงเป็นวงกลมแบบนี้นะคะ ช้าๆนะคะ คลึง 10 ครั้งนะคะ แล้วกดค้างไว้ 5 วิค่ะ ท่านี้จะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือดนะคะ ให้เลือดเนี่ยมาเลี้ยงบริเวณรอบดวงตา ระบายของเสียที่ตกค้างนะคะ ทำให้เป็นสาเหตุของถุงใต้ตาค่ะ แล้วก็ถ้าเราทำให้กล้ามเนื้อมัดนี้นะคะ แข็งแรงเขาจะช่วยยกหางตาของเราให้ยกขึ้น แล้วก็ทำให้หางตาไม่ตกง่าย อีกทั้งนะคะ ยังทำให้ตีนกาดูตื้นขึ้นด้วย ใครมีปัญหาในส่วนนี้มากๆก็เพิ่มเซตในการทำไปนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนง่ายๆเลยนะคะ อย่าลืมลองไปทำกันดูนะคะทำอย่างสม่ำเสมอนะคะ ถึงจะเห็นผลลัพธ์เนาะถ้าชอบถ้าใช่อย่าลืมไลค์แชร์ Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าส้มลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ รออ่านคอมเมนต์อยู่นะคะ